พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในการทำงานเนี่ย เราก็รู้ว่า ก็จะมีการมีนายจ้างมีลูกจ้าง มีบริษัทมีห้างร้าน หรือมีหน่วยงาน ก็จะมีคนงานหรือจะมีหัวหน้า แล้วก็จะมีเจ้าของ ผู้จัดการ หรือบางทีผู้จัดการก็ไม่ใช่เจ้าของ เจ้าของก็ไม่ใช่ผู้จัดการ ก็เลยมาดูว่า ท่าทีของคนงาน หลังจากที่ถูกจับผิดไปแล้วนี่ว่าที่ทำผิดไปแล้วเขาควรจะทำอย่างไร ในวันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องของคนหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานใน บริษัท แล้วว่าวันหนึ่งเขาก็ถูกจับว่าเขาโกงเงินไปจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อถูกเรียกมาเขาก็รู้สึกตัวทันทีว่านายต้องไล่เขาออกแน่นอน และจะต้อง ฟ้องเขาให้ติดคุกด้วย นายถามเขาว่าคุณรู้ตัวไหมว่าคุณผิด ครับผมรู้ตัวครับ แล้วก็ ผู้จัดการก็ บอกกับเขาว่า ถ้าสมมุติว่า ผมจะเอาคุณไว้ในที่เดิมเนี่ย ผมจะไว้ใจคุณได้ไหมในอนาคต ได้ครับได้ ท่านไว้ใจได้ทีเดียว ผมได้เรียนรู้ จากสิ่งที่ผมทำผิดมาแล้วครับ นายของเขาก็ คงจะได้ ดูความจริงใจของพนักงานคนนี้ แล้วก็พูดกับเขาว่า ผมไม่ไล่คุณออกนะ ผมจะให้คุณทำงานต่อไป แล้วก็ คุณน่าจะรู้เลยว่า คุณนะ เป็นผู้ที่รับผิดชอบส่วนหนึ่งของบริษัท แล้วก็ แน่นอนเมื่อมีเงินเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็คนเราก็มีการผจญที่จะโกงเงินหรือว่าลักเงินไป แต่ว่า ผมอยากจะบอกกับคุณว่า ผมเนี่ยก็เป็นคนแรก ที่ ทำเหมือนคุณ แล้วก็ได้รับความเมตตา ดังนั้น เราจึงเห็นว่า พระราชทานของพระเป็นเจ้า ที่จะช่วยพวกเราให้ทั้งสองคนเนี่ยให้เริ่มชีวิตใหม่ได้ พอพูดแบบมีความเชื่อแล้วก็ทำให้คนงานคนนั้นก็บอกต่อไปนี้ผมจะระมัดระวังมากกว่าเดิม ไม่จริงเลยครับที่ว่า ผู้ที่รักมากนั้นก็จะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองเคยได้รับ การรักมีคนรักมาก คนคนนั้นรักเขามากเขาจึงรักเขา จึงรักตอบแทนคนนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ เขาจะถ้าเขาทำผิดคนอื่นทำผิดไปเนี่ยเขาจะสามารถให้อภัยก็ต่อเมื่อเขาสำนึกว่าเขานั่นเคยได้รับการอภัยมาแล้ว เพราะฉะนั้น เราจึงเห็นว่า ความรักของพระเป็นเจ้าเนี่ย ไม่มีขอบข่ายไม่มีขอบเขต เราสามารถที่จะไว้ใจในพระองค์ แม้บางครั้ง และหลายครั้งด้วยที่เราก็ สวดบทแสดงความทุกข์ไปแล้วว่าจะไม่ทำบาปอีกเลย และต่อมาก็ยังทำเหมือนเดิม ก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นนักบุญไม่ได้นะแต่นักบุญก็คือคนที่ทำผิดไปแล้วแล้วก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินต่อ ส่วนคนบาปที่ไม่ได้เป็นนักบุญหรือว่าไม่มีโอกาสได้รอดนั้นก็คือคนที่ล้มไปแล้วไม่ลุก ทำบาปไปแล้วไม่ลุกไม่เปลี่ยนใจ ก็ขอให้พวกเราเป็นคนที่ อยู่ในความรักของพระเป็นเจ้า และให้เรามีความรักต่อคนอื่น เพราะเราทุกคนก็ต้องการความรักเช่นเดียวกันใช่ไหมครับสวัสดีครับ